สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Thundereng นะคะ ก็ห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะสำหรับการทำวิดีโอในช่องนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะ เราแยกไปทำช่อง vlog แล้วก็ reaction อีกช่องหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้อัพวิดีโอมาในช่องนี้นานมากๆเลยนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะตามหัวข้อคลิปเลยก็คือจะทำการรีวิวแล้วก็ทดสอบรองพื้นนั่นเองค่ะ ซึ่งรองพื้นที่เราจะทดสอบในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนั่นเองนะคะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ ก็คือศรีจันทร์ Enchanted Cover Perfect Foundation นั่นเองค่ะ
ซึ่งสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ อิงได้มานานมากๆแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้นะคะ ก็จะมาทำการทดลองใช้แล้วก็เป็นการทดสอบสำหรับการเอามาลองในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ก็ห่างหายไปนานมากๆเลยนะ ก็จะมีตะกุกตะกักนิดนึงก็อยากจะให้ทุกคนขออภัยด้วยนะคะสำหรับสีที่อิงเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีหนึ่งสองศูนย์นะคะ สีเบจนั่นเองนะคะ ซึ่งสีนี้น่าจะเป็นสีที่แบบว่าใช้ได้โดยทั่วไปสำหรับสาวผิวที่เป็นสีกึ่งแทนกึ่งแบบ สองสีอย่างอิงนะคะ ก็สามารถใช้ได้ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาให้มาในแพ็กเกจที่ดูดีแบบว่าสวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะคะ เป็นแบบว่าสี rose gold นะ แล้วก็เป็นขวดแก้วแบบขุ่นๆแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งด้านในของเขานะ ก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้เลย ถือว่าออกแบบมาใช้งานง่ายมากๆนะคะสำหรับสาวๆอย่างเราๆนะ ที่ไม่ต้องเทขวดออกมา ปริมาณที่เขาให้มาตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะ ต่อหนึ่งขวด ตอนที่ซื้อมาเนี่ย ซื้อมาในราคาโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ศรีจันทร์ก็น่าจะยังมีโปรโมชั่นอยู่นะ เพราะว่าทำโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้ไปด้วยกันเลยนั่นเองนะคะ ว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไง ดูเนื้อกันก่อนเด้อ อู้ เนื้อของเขาตัวนี้นะคะ เขาอ่าเขาเคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อนะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ก็จะมีความแบบว่าเออข้นนิดนึง แล้วก็เยิ้มหน่อยๆนะคะ ซึ่งเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเบาบาง ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกเด้อ นี่ค่ะ ก็เนื้อที่ค่อนข้างจะเบาบางพอสมควร นะคะ ปึ๊บ ถ้าดูจากสีธรรมชาติตอนนี้นะคะ ก็เป็นสีออกแทนอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันด้วยมือกันเลยกันละกันอันดับแรกก็แต้มไป ซึ่งตัวนี้นะคะ จากที่อ่านดูตรงขวดเมื่อกี้เลยนะคะ เขาก็บอกว่าจะช่วยในเรื่องของการปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกัน ตอนนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเวลา เป็นเวลาประมาณกำลังจะเที่ยงนะคะ กดกด ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสภาพผิวของเราเนี่ยค่อนข้างเป็นผิวออกค่อนไปทางแบบ มันเล็กน้อยถึงมันมาก เรียกว่าเล็กน้อยค่ะเรียกว่ามันมากก็ได้ ตรงข้างจมูกนี่จะค่อนยากนิดนึงต้องแท็บแท็บแท็บ แต่ถ้าใครจะใช้เป็นแบบกับฟองน้ำหรือว่ากับ ทับ cushion ก็ได้นะ มันดูขาวไปใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ได้ขาวขนาดนั้นทุกคน กล้องเรามันสว่าง เดี๋ยวขอปรับสีกล้องแป๊บ นี่มันไม่ได้สว่างขนาดนั้นทุกคนมันก็กึ่งๆพอดีกับผิวอยู่อะไรอย่างนี้ เอออะ กล้องเมื่อกี้มันสว่างไปเห็นไหม โอเค พอแล้วค่ะ พอแล้วพี่น้อง เนี่ยจะเห็นว่าผิวตรงเนี้ยมันก็ยังคงความฉ่ำวาวอยู่แต่ว่า มันก็ทำให้สีผิวเนี่ยปรับสภาพดูแบบว่าเนียนขึ้นซึ่งสีที่เขาให้มามันค่อนข้างออกเหลืองอยู่พอสมควรนะ นี่นะคะ มันไม่ได้แบบว่าดึงความชุ่มชื้นไปจากผิวเราขนาดนั้นส่วนรอยดำเนี่ย มันก็อาจจะยังปกปิดไม่ได้นะแต่ลองบิวดูนะคะ ลองบิวดูว่ามันจะแบบปกปิดได้บอ ก็ ก็ยังปกปิดไม่ได้แบบว่าขั้นแน่นขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะสามารถออกมาใช้ชีวิตได้แบบว่า เออมีรอยสิวนิดหน่อยๆก็ไปได้อะไรเงี้ยเห็นไหมคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปลงทางหน้าแล้วได้กลับมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือสภาพหลังที่จากที่ลงไปทั่วทั้งหน้าแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะทำการ แต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ย finish look ออกมาเนี่ยผิวมันจะมีลักษณะเป็น
A few moments later.
ก็กลับมาแล้วนะคะสำหรับลุคที่เราไปแต่งมาแต่งหน้ามานะคะก็ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงเนาะเพราะว่าเเราไปถ่ายเป็นวิดีโอ how to แต่งหน้าแบบสั้นๆมาด้วยนะคะก็ตอนนี้นะหลังจากที่รวมเบ็ดเสร็จเวลาแต่งหน้าเสร็จแล้วนี้เริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนประมาณเกือบเที่ยงใช่ไหมคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าหลังจากที่ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวความเปลี่ยนแปลงของตัวรองพื้นตัวนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะซึ่งมันจะตรงกับคำเคลมไว้ไหมนะคะก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ ในระหว่างวันอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่า มันไม่ได้ไปไหนนะคะวันนี้เราอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาถ่ายเช็คระยะ ให้ดูกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามันๆขึ้นไหมเห็นตอนนี้คือหลังจากแต่งหน้าไปแล้วนะคะหน้าก็จะค่อนข้างแมทพอสมควรนะคะก็เราเราลงแป้งด้วยเอ่อตัวแป้งผสมรองพื้นนะคะของไอตัว Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะแล้วก็ใช้วิธีการปัดด้วยแป้งเอานะคะเราไม่ได้แบบว่าลงแน่นนะคะแล้วก็คือปัดเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอัปเดตหน้ากันหน่อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วนะ ผ่านไปสามชั่วโมงนะ สังเกตเห็นว่าเออมันก็เริ่มมีความมันขึ้นมา แต่ว่ามันก็ยังคงแบบว่าฉ่ำๆอยู่นะคะ ตรงจมูกนี่แอบมันมีแบบว่าอ่าเป็นคราบนิดหน่อยนะคะ ตรงร่อง แต่ที่เหลือโดยรวมนะคะ ของลุคนี้ก็ยังถูกแบบว่า เออ ไม่ได้แบบเครื่องสำอางหลุดไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่ครบกันอยู่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาอัปเดตอีกทีน่าจะเป็นตอนเย็นเลยก็แล้วกันนะคะ ตอนเย็น
One eternity.
นั่งไปนั่งมาก็ เริ่มร้อนเหมือนกันนะเนี่ย คิดว่ากำลังจะเอาขนตาออกก็ ออกไปเถอะชีวิตจะได้แบบว่า ดูเป็นแบบคนธรรมะบ้างอะไรอย่างนี้ ธรรมดาธรรมดา เอ่อเอาขนตา อืม โอ้โหโบเบ๋อะ แต่ถามว่าจะกรีดไหมคงไม่กรีดแล้วล่ะเพราะว่า มัน โอเคเอาแค่ขนตาออกนะคะ ที่เหลือก็ยังคงไว้เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวลองดูผลตอนเย็นนะจ๊ะ ก็กลับมานะคะกับตอนเย็น ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ด จุดสองสองสี่นะคะ ก็คือห้าโมงครึ่งจะครึ่งแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งเราได้ทำการทารองพื้นนะคะ ของศรีจันทร์ไปเนี่ยตั้งแต่ตอนประมาณเที่ยงนะคะ ก็เกือบเกือบหกชั่วโมง อันนี้ก็คือสภาพผิวหลังจากที่ผ่านไปแล้วเกือบหกชั่วโมงนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อยู่แต่บ้าน แล้วก็ทำนู่นนี่นั่น แต่ถามว่าส่วนที่ยังมีความมันที่เห็นได้ชัดนั่นคือจะเป็นส่วนของจมูกนะคะ แน่นอนว่าจมูกนี่มีความมัน แล้วก็ตรงของหน้าผากนะคะ ที่มีการแบบว่าจับบ่อยๆ เพราะว่าเราแบบต้องเสยผมต้องปัดผมอะไรเงี้ย อากาศมันร้อน ตรงที่ได้จับบ่อยๆเงี้ย เอ่อ มันก็จะหลุดออกไปประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะคะ จากคำเคลมของเขานะคะ ที่เขาบอกว่า เอ่อ ผิวของเขาเนี่ยเขาคำเคลมในเรื่องของความกันน้ำกันเหงื่อ ถามว่ากันเหงื่อไหมนะคะ ก็อาจจะ ก็ไม่ได้กันมากเนาะ เพราะว่ามันขนาดเอามือลูบมันก็ยังออก แต่ว่าถามว่าความฉ่ำแล้วก็ความคุม คุม คุมมันอะ มันก็ทำให้ดูผิวดูแบบยังดูเป็นธรรมชาติเป็นปกติอยู่นะคะ ก็คือไม่ได้เพี้ยนไปมาก สีไม่ drop นะคะ แล้วก็ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ก็สามารถไปเลือก เอ่อ ซื้อตามเบอร์ที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ สำหรับส่วนตัวของอิงนะ อิงใช้แล้วถือว่าอิงชอบมากๆนะคะ เพราะว่าสีตัวนี้นะคะ ออกโทนแบบว่า เออ โทนเหลืองนะ เป็นสีเบจที่เข้ากับสีผิวของคนไทยนะคะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยอาจจะทาดูเหมือนแบบ ขาวๆใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเอ่อไประหว่างวันแล้วเนี่ยมันก็ match ไปกับสีผิวเราไม่ได้ทำให้แบบว่าผิวเราดู drop หรือว่าดูขาวลอยหน้าเทา อันนี้คือสีแบบไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะคนแต่ว่าอิงอะไม่ได้ทาอะไรที่คอนะ ทาแต่หน้าอย่างเดียวนะคะ ก็ค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้นะ แล้วก็น่าจะได้ใช้ให้หมด แล้วก็ความสะดวกสบายของเขานะคะ ที่ทำมาเป็นแบบว่าฝาปั๊มแบบนี้นะคะ มันก็จะใช้ง่ายมากๆเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอรีวิวตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะ ฝากกดไลค์หน่อยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ